สวัสดีครับ พบกับผมอเหล็ง atass Gaming นะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีในการแก้ปัญหานะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยู่ต่างประเทศแต่อยากเล่นเกม Ragnarok เซิร์ฟประเทศไทยนะครับ ตอนนี้เนี่ยพบปัญหาก็คือว่า คนที่อยู่ต่างประเทศเนี่ยไม่สามารถที่จะเข้ามาเล่นในเซิร์ฟประเทศไทยได้นะครับ ผมก็จะแนะนำการใช้ VPN ของ PingBooster นะครับ เพื่อจะมุดเข้ามาเล่นในเซิร์ฟไทยนะ ขั้นแรกผมก็จะแนะนำว่าถ้าเพื่อนๆดูคลิปนี้ไม่สะดวกก็อยากจะอ่านวิธีในการใช้งานก็สามารถเข้ามาได้ที่เพจ atass Gaming นะครับ เข้ามาที่เพจ atass Gaming แล้วก็มาตรงที่ note page นะครับ note page เสร็จแล้วก็มาดูนะครับ อยู่ลิงก์นี้นะครับ อยู่ในโน้ตที่เขียนว่าก๊อปลิงก์นี้และส่งให้เพื่อนที่อยู่ต่างประเทศเพื่อเล่น TRO นะครับ คลิกเข้าไป ตรงนี้ก็จะมีวิธีในการ ทำงาน วิธีในการใช้งานของ PingBooster รวมถึงโค้ดส่วนลดอยู่ด้วยนะครับคลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการใช้ โดยที่ทำตามขั้นตอนตามโน้ตนี้นะครับ ขั้นแรกนะครับ คลิก สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่มี ID นะครับ คลิกที่ลิงก์นี้นะครับ คลิกที่ลิงก์นี้เสร็จแล้วก็กดสมัครสมาชิกให้เรียบร้อยนะครับ สมัครสมาชิกเสร็จแล้วเนี่ย เลือกไปที่ติดตั้งนะครับ ดาวน์โหลดตัวโปรแกรม PingBooster นะครับ แล้วก็ติดตั้งลงเครื่องของเราให้เรียบร้อยนะครับ เมื่อติดตั้งลงเครื่องเสร็จแล้วเนี่ย ตัวโปรแกรม PingBooster เนี่ยเขาจะให้วันทดลองใช้งานเรากับ Account เราอ่ะที่เราเพิ่งสมัครเมื่อกี้นะครับ ฟรี 1 วันนะครับ เขาจะให้ทดลองใช้งานฟรี 1 วันนะ แล้วก็ดาวน์โหลดตัว Ping Boost ให้เรียบร้อย ดาวน์โหลดตัว Ping Boost ให้เรียบร้อยเสร็จแล้วมาถึงขั้นที่ 4 นะครับ เปิดตัว Ping Boost ขึ้นมาแล้วก็กดสแกนเกมนะครับ เพื่อให้ตัวโปรแกรมดึงไอคอนเกมเข้าสู่โปรแกรมนะครับ ไอคอนเกมก็ ตรงนี้นะครับ กดสแกนเกมไปตัว Ping Booster มันจะสแกนให้นะครับ ว่าเครื่องของเราเนี่ยมีเกมอะไรอยู่บ้าง เครื่องผมเนี่ยก็จะมีเกมอยู่ประมาณนี้นะครับคร่าวๆ ยกเว้นยูรินะยูริก็จะไม่เกี่ยวกับการใช้อินเทอร์เน็ตนะครับ เป็นเกมออฟไลน์ที่ผมติดตั้งไว้เนาะ ก็จะมีหลายเกมนะครับที่มีอยู่ในเครื่องของผมตอนนี้นะ ขั้นตอนที่ 4 ก็บอกอะไร ให้เลือกเกม TRO Ragnarok Online นะครับสำหรับคนที่เล่น Ragnarok หลายเซิร์ฟหลายประเทศนะครับ มันจะมี Ragnarok ขึ้นมาหลายอันนะครับ ก็ ดูสัญลักษณ์ตัวย่อดีๆนะครับ ให้มาเลือกตรง TRO นะสำหรับคนอยู่ต่างประเทศและอยากจะเล่น Rag เซิร์ฟไทยนะครับ เลือกตรง TRO นะครับ เลือกตรง TRO เสร็จแล้วเขาให้ทำอะไรต่อ เลือกตรง Setting อยู่ขวาบนให้เลือกเป็น TCP Mode นะครับ มาตรง Setting นะครับ Setting TCP Mode อยู่ตรงนี้นะครับ ติ๊กถูกนะครับ ติ๊กถูกข้างหน้ามันนะ ให้มันขึ้นอย่างนี้นะครับ แล้วก็กด back กด back ออกไปนะครับ กด back นะ หลังจากนั้นเลือกเชื่อมต่อ server Thailand เซิร์ฟย่อยอันไหนก็ได้นะครับ แล้วก็ทดลองเข้าเกมดูนะ อันนี้ก็ผม เอาวันไหนดีจิ้มสักอันอ่ะผมเข้าวันที่ 7 แล้วกันนะครับ กด Start Game นะครับ ตัว Ping Booster มันก็จะทำการ Connect กับ server VPN ก่อนนะครับ ต้องรอแป๊บหนึ่งนะ ถ้าขึ้นล้มเหลวแบบนี้ กดปิดนะครับ กดปิดไม่ต้องตกใจนะ กดปิดมันไปก่อน แล้วก็เปิดเกมขึ้นมาใหม่นะครับ มันก็จะโหลด patch ให้ เห็นไหมเนี่ย ผมกดปิดไปแล้วก็กดขึ้นมาใหม่ มันก็จะโหลด patch ให้นะครับ แล้วเราก็กด Start ไป ไม่ต้องตกใจนะครับ บางทีมันเกิดขึ้นได้นะครับ เป็นที่ตัว Client นะ อันนี้ผม test ในเกมอื่นแล้ว ไม่เจออย่างนี้เลย มีมาเจอกับ Ragnarok นี่แหละ ที่แบบมันขึ้นอย่างนี้นะครับ แล้วก็มักจะเป็นเขาเรียกอะไร เป็นที่โดนติอยู่เป็นระยะนะครับ จริงๆก็ไม่ได้เกี่ยวกับตัวซอฟต์แวร์เนาะ แต่ว่าผมจะพยายามลองติดต่อทีมงาน Ping Booster ให้เขาลองหาวิธีแก้ดู ว่าเผื่ออาจจะมีวิธีแก้ที่แบบตัว Ping Boost จะสามารถแก้ได้อะไรอย่างนี้นะ เนี่ยก็สามารถเชื่อมต่อได้ปกตินะครับ วิธีใช้งานก็ประมาณนี้นะครับ สมมุติว่าถ้าเราอยากจะเปิดมากกว่า 1 จอทำยังไง ถ้าเราอยากจะเปิดมากกว่า 1 จอนะครับ ไม่ต้องกังวลเลยครับ ไม่ต้องไปสนใจตัว Ping Booster Ping Booster เราก็เปิดให้มัน Connect VPN Serve ไทยไปนะครับ แล้วก็เราก็มารันตัวแอป ตัวแอปของ Ragnarok Client นะครับ ก็คลิก Start ก็เปิดจอที่ 2 จอที่ 3 ได้ปกติเลยนะครับ มันก็จะทำการมุด VPN มาที่เซิร์ฟไทยให้อัตโนมัตินะครับ ได้เหมือนกันนะครับ ผมลองนะครับ นี่เห็นไหมจอที่ 2 ก็มุดได้นะครับ การใช้งานง่ายมาก ง่ายแบบนี้เลยนะครับ ก็หลังจากเราได้วันฟรีทดลอง 1 วันไปแล้วใช่ไหมครับ ทีนี้ถ้าเพื่อนๆอยู่ต่างประเทศแล้วอยากจะใช้งานตัว Ping Booster ต่อนะครับ ผมก็มีตัวโค้ดส่วนลดให้นะครับ 15% เป็นโค้ดส่วนลดที่เพจ atass Gaming ไปดีลกับทาง Ping Booster เอาไว้นะครับ ก็คลิกมาที่ลิงก์นี้นะครับ ลิงก์เดิมเลย ลิงก์เดียวข้างบนนั่นแหละครับ แล้วก็ไปตรงชำระเงิน ไปตรงชำระเงินแล้วตรงนี้มันจะมี 2 โหมดนะครับ ให้เราเลือกก็คือชำระอัตโนมัติคำว่าอัตโนมัติก็คือผู้เล่นก็คือผู้ใช้งานเนี่ยได้รับวันในการเติมเงินเนี่ยอัตโนมัติ ไม่ต้องรอทีมงาน Ping Booster เข้ามานั่ง confirm ยอดนะครับ ข้างล่างเนี่ยถ้าเราโอนผ่านธนาคารแบบโอนทั่วไปอ่ะหรือใช้ True Wallet เนี่ยมันจะต้องนั่งรอทีมงานเข้ามานั่งตรวจเช็คยอด ก็อาจจะทำให้เกิดความล่าช้านะครับ ก็ผมแนะนำว่าให้ใช้ด้านบนนะครับจะเป็นบัตรเครดิตเดบิตก็ได้ PayPal ก็ได้ True Money Internet Banking หรือไทย QR ก็ได้นะครับสำหรับคนอยู่ต่างประเทศผมแนะนำให้เลือกเป็นไทย QR นะครับผมอธิบายเพิ่มเติมอีกนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องวิธีการเติมเงินนะครับการเติมเงินของ Ping Boost เนี่ย ดูจากตัวแอปของผมนะครับอันนี้คือผมเติมไปคราวก่อนตอนที่เขามีโปรโมชั่นก็คือผมซื้อไป1ปีนะซื้อไป1ปีก็ได้มา300กว่าวันใช้เหลือเท่านี้ สมมุติผมใช้จนเหลือชั่วโมงการใช้งานเหลือศูนย์แล้วเนี่ย ตัวโปรแกรม PingBooster ระบบเนี่ยเขาไม่หักเงินอัตโนมัตินะครับคือคุณจะต้องเข้ามาเติมเองคือต่อให้คุณใช้บัตรเครดิตใช้อะไรก็ตามเนี่ย มันไม่มีการต่ออายุอัตโนมัติ ผู้ใช้งานจะต้องเข้ามาเติมเงินเองนะครับอันนี้ไม่ต้องกังวลนะ ไม่ต้องกังวลว่าเฮ้ยเนี่ยฉันเติมไป1เดือนแล้วเดือนหน้าฉันไม่ได้อยากจะใช้อยู่ๆโดนหักเงินเนี่ยไม่มีนะครับ PingBooster ไม่ได้ทำระบบอัตโนมัติตัวนั้นเอาไว้นะครับคำว่าอัตโนมัติตรงนี้ก็คืออัตโนมัติคือได้รับวันอัตโนมัตินะครับ วันนี้ ในคลิปนี้ผมจะแนะนำวิธีในการเติมแบบไทย QR นะครับ มาที่เพจผมนะครับหรือถ้าใครจำได้ก็ จำคำว่า add add เอาไว้นะครับ add add เลือกเป็นไทย QR นะครับแพ็กเกจ มีแบบ30 90 วัน 3 เดือน หรือแบบ1ปีนะครับถ้าซื้อแบบ3เดือนเนี่ยเขาจะมีวันแถมให้อีก2วันนะครับแบบ1ปีแถมอีก4นะ ก็มาตรง discount code นะครับกรอกคำว่า add add ไปนะครับสมมุติ เนี่ย30 วัน170 บาทใช่ไหมกรอก add add ไปกดใช้คูปองนะครับ มันจะเหลือ144 บาท ถ้าเราเลือกเป็น90 วัน เอา add add ใส่กดใช้คูปองเหลือ382อ่ะ1ปี ใส่ add add กดโค้ด เหลือ 1,400 นะครับ ผมแนะนำว่าถ้าอยู่ต่างประเทศแนะนำว่าให้ชำระเป็นเงินบาทชำระเป็นเงินบาทถูกกว่านะครับ <laughs> อันนี้ ทริคนะครับชำระเป็นเงินบาท จะได้เรทราคาที่ดีกว่านะครับ ทีนี้สมมุติเป็น1ปีนะครับกดโค้ดอะไรไปเรียบร้อยแล้ว 1,436 ใช่ไหมกดสั่งซื้อนะครับ กดสั่งซื้อมันจะดีดมาที่หน้าไทย QR นะครับแล้วก็เช็คออเดอร์ของเราให้ดีนะครับ Ping Booster 366 วันบวกอีก4วัน อ้าวไม่ใช่365เหรอ366บวก4นะ อันนี้ก็เป็นออเดอร์ของเรานะครับ total จำนวนเงินนะครับเช็คให้ดีกด submit ไประบบจะขึ้น QR code ขึ้นมาให้นะครับ เราก็เอามือถือแอป Internet Banking ของเราสแกน QR code ตัวนี้แล้วก็ชำระเงินได้เลยนะครับ หลังจากชำระเสร็จแล้วเนี่ย ตัวโปรแกรมเรา เดี๋ยวผมออกเกมก่อนนะครับ กด stop กด back สมมุติเราชำระเงินเสร็จแล้วตัววันยังไม่เข้าตรงนี้ให้กด reload นะครับ กด reload นะครับเขาระบบตัว Ping Booster มันจะเช็ควันให้นะครับ ว่าล่าสุดเหลือเท่าไหร่ประมาณนี้นะครับผมคิดว่าไม่น่าจะเกิน5นาทีไม่น่าเกิน 2-3 นาที ตัวนี้นะครับระบบอัตโนมัติสามารถชำระเงินได้ใครที่ ฟังคลิปนี้แล้วงงหรือฟังหรือเขาเรียกอะไรไม่สะดวกที่จะดูคลิป เข้ามาที่เพจ @gaming นะครับ มาตรง note page นะ แล้วก็ คลิกตรงนี้นะครับ Copy link นี้เพื่อส่งให้เพื่อนที่อยู่ต่างประเทศเพื่อเล่น TRO นะครับ คลิกเข้าไปนะ รายละเอียดวิธีในการสอนรวมถึงโค้ดโปรโมชั่นผมใส่เอาไว้ให้ในนี้แล้วนะครับ แล้วก็คลิปนี้เดี๋ยวผมจะเอามา อัพลง YouTube แล้วก็เอามาใส่ไว้ใน note page นี้ด้วยนะครับ ยังไงคลิปนี้ก็ ฝากอุดหนุน product PingBooster ด้วยนะครับ เป็น product ของคนไทยนะ ที่ผมประชาสัมพันธ์ตัวนี้บ่อยเพราะว่า PingBooster เนี่ยเขาเป็นสปอนเซอร์เจ้าแรกของเพจผมเลยนะครับ ผมก็เชียร์สุดใจนะครับ product ของคนไทยนะ ใครติดปัญหาการใช้งานอะไรก็ นี่เลยครับ ติดต่อที่เพจ PingBooster นะครับนี่ครับ Facebook /PingBooster ตรงนี้นะครับ search ใน Facebook ก็ได้ครับ พิมพ์ว่า PingBooster ก็จะเจอเพจของ PingBooster เช่นกันนะครับ ยังไงคลิปนี้ผมก็ขอบคุณเพื่อนๆที่สละเวลากันเข้ามาชมคลิปนี้นะครับ ยังไงก็ขอให้สนุกกับการเล่นเกมครับผม ขอบคุณครับ